สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอการใช้เครื่องทำกาแฟรุ่นล่าสุดจากไหนจ๊ะ
จี๊ด
เอสเปรสโซ่นะคะ
จากไหนนะพี่หมอมาจากไหนนะ
ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องของของของอิตาลีอ่ะ
จากประเทศแรกครับ
เออมันอยู่ยุโรป ไม่รู้ว่าพี่หมอซื้อมา จะบอกว่ามันเลิศมากเลยที่นี่มีน้ำใช่ปะวะ เออน้ำ
น้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าอยู่ข้างใน แล้วก็มี
ให้เลือกหลายรสเลย
ให้เลือกหลายรสเลยนะคะ
ใช่
อย่างนี้ก็แค่เปิดมันออกมาแล้วมันก็ผสมเอง เป็นไงคะ รสชาติไหนมาชิมหน่อย
ตัวอย่างตัวอย่างก็คือ
อ่ะๆเดี๋ยวกัน
ถ้าถ้าถ้าเราจะทำกาแฟ ก็ทำลงไปเลย
แค่เอาลงไปแค่นี้
ทิ้งลงไป ก็ทิ้งลงไปปุ๊บ มันอยู่ละปิดฝา ปึ้ม
ก็กินได้เลย
แล้วก็ตั้งแก้วแล้วก็กดเครื่องได้เลย
แล้วก็มันก็ออกมาเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ รสชาติ
วู้
ยอด
ไม่ต้องทำอะไรเลย ขอชิมหน่อย
เลย แซ่บอีลี่
รม
กลมกล่อม
ขาดน้ำตาลหรือเปล่าคะ <laughs> มันโอเคนะ มันโอเค แต่ว่าขาดน้ำตาลไง
อันนี้มันคือกาแฟสดไง
ไม่ไม่อันนี้
เออนี่คือกาแฟสด
มันยังไม่มีอะไรเลย อืม
มันเลิศมากเลยนะคะ
ใช่
อันนี้เรียกว่าเอสเปรสโซ่